ทำยังไงต้องทำหน้าตาเช่นไรเมื่อตอนร้องไห้มีน้ำตาช่วยบอกฉันสักทีต้องทำแบบไหนยังรอใครคนนั้นหรือเปล่าสอนที่สินิสัยไม่ดีต้องทำยังไง
เนื่องจากบูธเราอ่ะมันมีทั้งโซนขนมปังโซนน้ำโซนเกมแล้วก็โซนตักจีใช่ไหมมันมีหลายอย่างเราก็จะพาทุกคนไปดูสมมุติว่าหนูเป็น
ยุงกัดค่ะ ลูกค้าท่านหนึ่ง
ลูกค้าที่จะมาซื้อน้ำตรงนี้จะเป็นโซนต่อแถว
ซึ่งนะ
ต่อแถวคนคนเดินเข้ามา
ปึ๊บ
เดินเข้ามาในนี้
เก้าอี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวเดินเข้ามาสิ่งแรกที่ทุกคนจะเจอคือแคชเชียร์จะมีแคชเชียร์อยู่ตรงนี้รับอะไรดีคะใช่ไหมแล้วก็คือจะได้เป็นใบสอบถามมา
เป็นใบสอบถามนะคะ
นี่คือใบสอบถามที่คนจะได้รับนะทุกคนติ๊กได้เลยนะคะของเมนู recommend จะมีปิ้งป่อง random signature ก็คืออันเนี้ยจะเป็นหน้า member อันนี้คือ combo set ที่เป็นแก้วพิเศษซึ่งอันเนี้ยมีประมาณสามสิบแก้วต่อวันนะคะอันเนี้ยสั่งได้แค่หนึ่งใบเสร็จหนึ่งอันติ๊กเลยติ๊กเลยเลือกได้ว่าจะเอาแป้งนุ่มกรอบหรือกลางอันนี้ให้เขียนของ combo set เขียนน้ำสนุกตรงนี้ปังปิ้งเลือกได้สองหน้านะคะเขียนตรงนี้เขียนแล้วก็เขียนนะอันนี้ได้ไม่อั้นจ้าใส่ตัวเลขเข้ามาในช่องนี้จะเอาเสาวรสสองก็ใส่สองมะนาวมีน้ำหนึ่งก็ใส่มาเลยได้หมดอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะก็ใส่ตัวเลขมาแล้วก็ระบุมาใครซื้อสามร้อยบาทปุ๊บได้ photo set เลยอันนี้คือใบสอบถามนะคะคือทุกคนมาถึงตรงแคชเชียร์จะได้รับอันนี้แล้วก็เอาไปเซ็นและนี่คือสุดพิเศษที่เราจะภูมิใจนำเสนอมากก็คือ combo set ค่ะอันนี้คือ combo set คือทุกคนจะได้น้ำแล้วก็ได้ขนมปังตรงนี้สองหน้าคละรสได้แล้วก็ได้คุกกี้จากพี่ไข่นี่ นี่คุกกี้พี่ไข่ทำเองพี่มินหายไปไหนใช่มีสติกเกอร์จากคุณไข่ด้วยซื้ออันนี้ได้อันนั้นด้วยแล้วก็ได้
สติ๊กเกอร์ด้วย
photo set ด้วยรวมไปถึงได้สติกเกอร์ร้านเราด้วยโหไม่มีไม่ได้แล้วป่ะสามคูปองเท่านั้นฮะ
เป็นวันละหกสิบเซต
เพราะว่า สามสิบอันแรกอะค่ะ จะเป็นแบบนี้
ใช่
เป็นแบบนี้
ถ้ามาเร็วจะได้ถ้วยนี้
ใช่
มา
ใช่
สามสิบอันต่อมาจะเป็นแบบนี้
จะเป็นอ่าโอเคก็จะเป็นได้สองหน้าเหมือนกันแต่ว่าแล้วก็คารถได้ทุกอย่าง
อืม
ใช่
เหมือนเดิมแค่คนละบรรจุภัณฑ์อันนี้ก็คือโซนอันนั้นก็คือมาเอาของจะได้มาตรวจสอบก่อนจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วก็ถ้าน้ำก็หยิบเราออกได้เลยซึ่งทางออกสมมติซื้อน้ำเฉยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บหยิบปุ๊บเดินออกนี่
นี่
รูนี้นะรูนี้ คือที่มาไลฟ์วันนี้เพราะว่าแผนผังบูธเรามันยากนิดนึงก็เลยอยากไลฟ์ให้ทุกคนเข้าใจก็ออกอันนี้
ถูก ต้อง
bye bye แล้วออกไม่ใช่ออกแล้ววนใหม่โอเคมาเล่นเกมเกมแรกก่อนเกม Kahoot นะคะเล่น Kahoot ใช่ไหมเข้ามานี่ ตึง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 
มันจะเป็นมีทีวีตรงนี้
โอ้ยพี่ไข่
มีทีวีเห็นทีวีไหมคะคือเดี๋ยวทีวีเราจะตั้งตรงนี้
ใช่
คนมองเห็นชัดแน่นอนนะคะก็มาตรงนี้คนที่จะเล่นน่ะเข้ามาเลยจ่ายสองคูปองกับ member ที่อยู่ในบูธแล้ว member อ่ะจะให้ คิว อาร์ code ก็คือทุกคนทำหน้าที่แค่สแกนแตะเข้าไปในเกมเข้าเกมแล้วก็มายืนรอในซุ้มตรงนี้ขอความกรุณาทุกคนไม่ถ่ายรูป คิว อาร์ code แล้วส่งต่อสแกนเสร็จปุ๊บแล้วก็มายืนรอตรงคอกนี้เลยคอกซุ้มมันจะเป็นซุ้มนะคะก็สมมติว่าหนูได้อันนี้ปุ๊บแล้วหนูก็ มายืนรอตรงนี้ พื้นที่กว้างขวางแน่นอน ตอนนี้ก็เลยหลังจากเห็นที่หลายคน feedback กัน ก็เลยอาจจะเพิ่มจำนวนคน ตอนนี้รับได้มากสุด ห้าสิบ คนต่อรอบ เราจะไม่กำหนดว่าจะต้องเป็นเลขที่เท่าไหร่ แต่ว่ามากที่สุดคือ ห้าสิบ คน ถ้ารอบนั้นเต็มก็คือเต็ม ห้าสิบ คน แต่ว่าถ้ามี สี่สิบ คนแล้วมันถึงเวลาเริ่มรอบเล่นแล้วเราก็จะเล่นเลย ซึ่งเราขออธิบายวิธีการเข้าคิวกันนิดนึงนะคะ เราเริ่มรอบเที่ยงใช่ไหม ซึ่งตอนเที่ยงก่อนหน้าก็ สิบห้า นาที เราจะเปิดรับคนเข้ามา เข้ามาเอาแล้วก็รอ แล้วก็เริ่มเล่นเกมรอบเที่ยงซึ่งคำถามเราอ่ะมี สิบห้า คำถาม สิบห้า คำถามของเราเราก็ตีว่าประมาณเล่นเกม เวลาเล่นเกมประมาณห้านาที เล่นเกมห้านาทีก็จะเป็นเที่ยงถึงเที่ยงห้านาที แล้วตอนเที่ยงห้านาทีถึงเที่ยงสิบนาทีจะเป็นช่วงเวลาให้รางวัลต่างๆ ทั้งรางวัลที่หนึ่ง สอง สาม และรางวัลปลอบใจทั้งหมด เราก็จะให้ภายในห้านาทีนั้น แล้วอีกห้านาทีสุดท้ายอ่ะตอนเที่ยงสิบถึงเที่ยงสิบห้าจะเป็นการเคลียร์คนออก แล้วพอเที่ยงสิบห้าเท่ากับเริ่มรับคนรอบต่อไปสำหรับรอบเที่ยงครึ่ง ก็คือเท่ากับเราก็จะมีเวลารับคนประมาณสิบห้านาที เวลาเล่นสิบห้านาที
คำถามเหมือนกันทุกรอบไหม
ไม่เหมือนจ้ะ นั่งคิดตาแตกอยู่จ้ะตอนนี้ <laughs> ไม่เหมือนแน่นอน แล้วก็ไม่ยากมั้ง ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็มาลองเล่นดู อาจจะมีคำถามที่ใช้ซ้ำบ้าง วนบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกรอบเป็นชุดคำถามเดิม วนมาเล่นทุกรอบก็เจอความสนุกใหม่ๆแน่นอน เพราะฉะนั้นวนมาเล่นได้เยอะๆนะคะ
แล้วรางวัลของเกม Kahoot เป็นยังไงคะ
รางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นโพลารอยด์ทุกคนจะได้เป็นตากล้องกล้องโพลารอยด์มาถ่ายพวกเรา รูปหนึ่งมี member สามคน ซึ่งเป็นสุ่มนะคะ เราจะไม่บอกว่า member คนไหนจะมาถ่าย แต่พวกเราจะจะจะวางกันไว้แล้ว เพื่อเพื่อง่ายต่อการคิวที่แบบว่าจะต้องเตรียมตัวกัน แต่ว่าเราจะไม่บอกว่ารอบไหนจะเป็นใคร แต่ว่าจะเป็นสุ่ม ทุกรูปก็จะมีสามคนผัดผัดกันไป สามารถเลือก member เขียนชื่อของตัวเอง สมมุติเจนเป็นผู้ชนะ เจนเลือกให้ฉันเขียนชื่อก็ให้เจนอะไรเงี้ย ชื่อเป็นชื่อของคุณเองนะคะ ไม่ใช่ชื่อของพวก member รางวัลที่สองก็จะเป็นสติกเกอร์สุดพิเศษ สติกเกอร์ที่พวกเรารังสรรค์มันขึ้นมา แล้วก็ไปปริ้น แล้วเราก็จะเป็นน้องน้ำของพี่โชน แล้วก็จะแปะอึ๊บให้ประมาณนั้น อันนั้นก็คือรางวัลที่สองสติกเกอร์ก็ได้กลับไปเลย แล้วเราก็แปะให้ด้วย รางวัลที่สามก็คือ photo set สุ่มทั้งวงนะจ๊ะ ส่วนรางวัลที่เหลือตั้งแต่สี่ถึงถึงว่ามันเต็มรอบห้าสิบอะทุกคนก็จะได้ของรางวัลปลอบใจแน่นอน อยากให้ทุกคนยืนกันเป็นระเบียบ ทุกคนก็จะยืนกันตรงเนี้ยใช่ปะแล้วก็ดูจอแล้วก็เล่น เพราะว่าเกมอะทุกคนจะต้องดูจอเพื่ออ่านคำถาม แล้วก็ติ๊กคำตอบในโทรศัพท์ของตัวเอง อ่ะตัวเกมอะไม่ต้องโหลดแอปก็ได้ ใช้ในเว็บก็ได้ เข้าเว็บเลย เกมสุดท้าย ตรงนี้
มุมเด็กเล็ก
มุมเด็กเล็กนะคะ ตรงนี้ ก็ตรงเนี้ยก็คือโซนตักจี ซึ่งเรากำลังตกแต่งกันอย่างสุดฝีมือ ซึ่งตักจีตรงเนี้ยหนูไม่รู้ว่าคนจะมาเยอะไหม ก็เลยแบบไม่ได้คิดแบบว่าแบบเลนไว้แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนมาเยอะอาจจะต่อตรงนี้เรามาเล่นตรงนี้ เราจะมีให้ทุกคนเลือกสี่แบบสี่ขนาด บางอันเล็ก บางอันหนา บางอันใหญ่ บางอันบาง หรืออะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะมีให้ทุกคนเลือกสี่อัน แล้วทุกรอบจะเป็นแบบเดียวกัน ก็จะวางไว้อยู่สี่คู่ วางเป็นคู่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอะไรประมาณนั้น แล้วก็อาจจะให้ทุกคนทอยลูกเต๋าออกหน้าไหน ก็จะได้เล่นอันนั้น เดี๋ยวเราจะปิดเลขห้ากับเลขหกเหลือแค่หนึ่งถึงสี่อันนี้อาจจะเป็นกลไกที่เราคิด มันจะมีสำหรับเพิ่มหนึ่งร้อยบาทสำหรับปันอะปันรู้สึกว่าบางตักจีมันเหมาะสำหรับการจะเป็นตัวตั้ง บางอันเหมาะสำหรับการเป็นตัวตี เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถพับของตัวเองออกมาได้ แต่ทุกคนต้องมาสุ่มอยู่ดีว่าจะได้ตีตัวไหนในสี่อันนี้อืมทุกคนแค่มีสิทธิ์เอาตัวของตัวเองมาตีสำหรับคนที่แพ้ก็จะได้ photo set รับประกัน member แปดคน แต่มันก็เป็นสุ่มนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนไหนใน แปด คน แต่ว่าได้ member แปด คนแน่นอน ผู้ชนะก็จะได้ถ่ายคลิปเพียงแค่ สิบห้า วินะ ห้ามเกินนะ ขอร้อง ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ทุกคนถ่ายได้ตรงนี้เลย เราก็เลยมานั่งจัดโซนตรงนี้ ใช่ เรามีคาถาที่เราโชว์ไปใน Pop Up Live ของ ซี จี เอ็ม เออ อันนั้นก็จะเป็นคาถาที่จะให้ทุกคนไปเลย แต่คาถานั้นนะทุกคนจะได้เสกด้วย สมมุติว่าชนะแล้ว อันนี้คือกล้อง ปึ๊บ ชนะ เพื่อนๆหันมานี่สิหันมานี่สิ เป็น member
เฮ้
สามคนที่ชนะนะ
อะไรคะเอา
ขอเสกหน่อยค่ะคาถาอะไรดีอะจี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน
ใช่ ทุกคนซ่อนซ่อนตัว สมมติว่ากดถ่ายติด โอมจงน่ารักขึ้นปิ้ง อัดไปสิบห้าวิ
ฉลามชม
อ่าล้ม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  อ่ะประมาณนี้คือทุกคนต้องกดถ่ายก่อนแล้วก็ร่าย
เล่นให้ดูหน่อยคนเล่นไม่เป็นเยอะมากเลยค่ะ
เล่นนะคะ ก็ง่ายๆปึ๊บ ทุกคนแค่ต้องปา แค่ต้องปา ให้มันโดนอันนี้ แล้วมันให้มันคลิก ลองดู ไม่โดน เอ้ย เอ้ย ถ้าสมมติแปดครั้งไม่ได้แฟนคลับด่าปะเนี่ย
ไม่ได้
เฮ้ย น่ะ
เฮ้ยอ่า
คือมันเป็นไปได้ภายในแปดครั้ง คือตอนแรกจริงๆแล้วพวกเราห้าร้อยบาทคือห้าครั้ง ครั้งละหนึ่งร้อยที่เราคิด แล้วพอหนูอ่ะพับแล้วลองเล่นอ่ะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยากเกินไป <laughs> ก็เลยขอเพิ่มเป็นแปดครั้ง
ก็รายละเอียดราคาการเล่นเกมนะคะ ก็สามารถไปดูได้ตาม Instagram ของ member ที่อยู่ในบูธทุกคนเลยนะคะ จะมีลงรายละเอียดไว้ให้ครบเลย
ชิปให้เท่าไหร่ก็ได้เหรอคะ เพื่อนๆ ชิป อุ๊ย อุ๊ย ไม่ได้ตั้งใจนะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ เพื่อนๆ
เพื่อนๆไม่สนใจ
ที่เขา เขาเขามีกันเขา
อุ้ย
เพื่อนๆคะ
ไม่สนใจ
เพื่อนๆ ชิปให้เท่าไหร่ก็ได้เหรอคะ
ใช่
เราน่ารักเท่าไหร่คุณก็ให้เท่านั้น
ก็ให้เท่านั้น
ตามนั้นค่ะ แล้วก็ member มาทั้งสองวันทุกคนทั้งหมดเลย
คน
แต่ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเจนนิสกลับก่อนตอนสี่โมงปะแต่นอกนั้นคือทุกคนอยู่เต็มๆเลย แต่ก็อาจจะมีแวะไปพักกินข้าวพักอะไรต่างๆ แต่ว่าเราจะเปิดบูธตลอด วันสุดท้ายบูธเราจะปิดตอนสามโมงครึ่ง last order คือสามโมง แต่ซึ่งในวันสุดท้ายอ่ะไม่แน่อาจจะมีบางบริการที่ปิด เพราะว่าเราจะอยู่กันแค่สามคน เดี๋ยวมาประกาศอีกที เดี๋ยวเราดูก่อนว่าอะไรขายดีเราก็จะเปิด อันไหนขายไม่ดีเราก็จะปิดที่อธิบายไปวันนี้คือเกิดขึ้นทั้งศุกร์และเสาร์วันอาทิตย์ก็เดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งว่าอะไรจะเปิดอะไรจะปิดบ้างครับผมพนมมือไปด้วยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ถ้าถ้ามีอะไรผิดพลาดทุกคนอย่าอย่าดุแรง
อืม
<laughs> ทุกคนต้องค่อยๆพูดค่อยๆจา
เติบโตไปด้วยกันค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้ทุกอย่างเกิดผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือในการจัดแถวหรืออะไรเดินอะไรต่างๆเนาะมันจะได้ flow flow แล้วงานจะได้เป็นมัสริมัสใจที่สนุกสนาน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.